ไม่อยู่ต่อสักอาทิตย์ล่ะ
อยู่ทำอะไรอะ
ก็อยู่แบบเผื่อเหงาไงก็จะได้เล่น
ไม่อะ ก็กูถามมึงคุยธุระยังกัน
เอาเขาก็ตอบ แล้วบอกว่ามาคุย ย่านน้องเหงาแล้วเขามา
แล้วทำไมมึงตอบ
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็กซ์เดอะทอยเรด นะครับทุกคนก็ วันนี้นะครับเราจะมาแกล้งแฟนนะครับทุกคนจากที่หายจากไม่ได้ลงคลิปไปนานเพราะว่าช่องผมโดนแบนนะครับทุกคนเพิ่งแบบจะมาเปิดได้นะครับทุกคนวันนี้ผมแบบอยู่โคราชนะครับอยู่บ้านพี่มาลีนะครับทุกคนก็ ตอนนี้แจนมันออกไปซื้อของไปซื้ออะไรกินอะทุกคนแต่ว่าผมก็จะมาแกล้งแจนแบบว่าอยู่กับ เฮ้ยผมลืมบอกไปต้องคนนี้ชื่ออะไรนะต้องให้แนะนำ
ชื่อนุ่นค่ะ
ชื่อนุ่นก็จะมาแบบว่า แจนมันแจนยังไม่เห็นนะแจนยังไม่เห็นใช่ไหมแจนยังไม่เห็น
ใช่ไม่เห็นกัน
ยัง
แต่ว่าพี่มารีโดนไปแล้ว
ฮะ
แต่พี่มารีโดนไปแล้ว
ดูอะไร
โดนแกล้งไง
อ๋อ คือตอนนี้แจนมันยังไม่เห็นนะครับทุกคนก็เขายังไม่เห็นกันนะครับคือผมจะมาแบบอยู่ห้องนี้กับนุ่นอ่ะ แล้วแบบเราจะแกล้งแบบ พี่ก็แบบแกล้งแบบเราแบบจะจีบกันอะ
อ๋อ
แกล้งคุยแบบจีบกันแล้วให้แล้วแบบพอแบบแจนมันมาให้มัน มาเห็นแล้วเราก็แบบ ยังไงอ่ะก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอ่ะ
จูจีจูจีจูจี
อืมหวานหวานหน่อย
มันจะจีบหวานๆกันนะอะไรอย่างเงี้ย ก็
แล้วผมว่าพี่โดนด่าแน่เลยนะ
<laughs> ไอ้บูก็ช่วยด้วยเวลามันจะทำมันเอาจริงนะ
ไอ้ผมก็ยุไงยุต่อให้ด่า
นั่นไงเห็นไหมล่ะเวลาแจนมันเอาจริงโอเคทุกคนก็ไปรอตอนแจนมาเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe ก่อนจะไปชมคลิปด้วยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนคือตอนนี้ผมเห็นแจนมันขับรถมาแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวให้บูไปแอบถ่ายแจนนะเดี๋ยวพี่จะเข้าไปรอ
ได้
กับนุ่นในห้องนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูแจนกันเลยนะครับทุกคนไป
ไปไหนมาพี่
ฮะ
ไปไหนมา
ไปข้างนอกมาไปหาอะไรกิน
รถจอดไปลงรถนะ
ใช่ กุญแจ กุญแจก็อยู่นั่นแหละ
มันไม่เอามา
ลืมเดี๋ยวค่อยไปเอาละกัน เห็นเอ็กไหมเอ็กไปไหน
อยู่ในห้องคอมเหรอ ห้องคอมไม่อยู่นะ
คืออะไร
แกไปไหนมา นึกว่าไปกับเองนะนี่พี่ยังไม่เห็นเอกเลย
อ้าวเหรอ
อืม
ก็เห็นบอกว่าอยู่นี่นะ
เอาเหรอ
ใช่
ตั้งแต่ออกมาจากห้องยังไม่เห็นเอกเลย
<laughs> กี่ทุ่มแล้วถึงเพิ่งออกมาจากห้อง
เมื่อคืนหนักไปหน่อยไม่ใช่ดิเมื่อเช้าหนักไปหน่อย จะ5 ทุ่มแล้วเนี่ย
หนักอะไรหนักกระเป๋าหรือว่าหนักอะไร
หนักกระเป๋า
นั่นไง
อีกคนนึงอะออกมาตั้งนานแล้วนั่งเล่นเกมจะเป็นจะตายอยู่หน้าคอม
พี่เพชร
มันมีลูกโดดนะนี่เห็นไหม
ใช่
อะไรคือลูกโดด
พริกไง
ทำไมเรียกลูกโดดอ่ะ
มันเป็นพริกขี้หนู
ก็มันโดดไงก็มันกระโดดไงกระโดดได้ กินแล้วกระโดดได้
ลองกินดูไหม
เขาเรียกลูกโดด
พี่กินกันเดี๋ยวผมตาม
ไม่ ชาตินี้คงกินน้ำไปหมดเป็นถังอะ
ลูกเพชรอ่ะ
มันเป็นพริกแบบเล็กๆ
เวอร์ดุย
นะไอ้หลุยชอบ
ไอ้หลุยคงไม่ทำอะไรแล้วตอนเนี้ย หน้าคอมอย่างเดียว พี่ว่ายังไงยังไงนะพี่ยังไม่เห็นอีกเลย
เอาเอ็กไปไหนวะหรือเห็นเอ็กไหม
เออไม่เห็นเลย
อยู่ในห้อง เอ็กเอ็ก หายไปไหนวะ
กินข้าวยังเนี่ย
กินแล้วพี่กินยังอ่ะ
กินแล้ว
กินอะไรมา
กินแกงอันนี้ดิ แกงส้มใส่ไข่อ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยดิ แล้วไม่ได้ไปไหนอ่ะอยู่นี่ใช่ไหม
ไม่ได้ไปไหนเลย
แล้วกลับวันไหน
กลับวันที่ 24
อืม น่ะแบบไม่อยู่ต่อสักอาทิตย์เหรอ
อยู่ทำอะไรอ่ะ
ก็อยู่แบบเผื่อเหงาไงก็จะได้เล่น
ไม่อะ พี่มาจากที่ไหนอ่ะ
พี่มาจากสารคามครับน้องอ่ะ
ไกลจังมาจากชลบุรี
อือหืออันนี้ไกลกว่าพี่อีกนะ
อ๋อพี่เรียนที่นู่นเหรอ
ใช่ครับพี่จบแล้ว
อ๋อ นี่พี่อายุเท่าไหร่
ไม่ต้องถามอายุหรอกมั้ง
อ๋อ ก็อยากรู้
แล้ววันนี้ไปไหนไหมอ่ะไม่จะชวนออกไปแบบเดินตลาดข้างนอก
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
อืม
ตลาดไหนอ่ะ
ตลาดเซฟวันไง
อุ้ยน่าไปอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวพาไป
เห็นเอ็กไหม
เดี๋ยวพาไป
ทำอะไร
ไอ้
อืม
เอา คือมาอยู่นี่
อ่ะ
คือมาอยู่นี่
เห็นน้องเขาอยู่คนเดียวเลยมาชวนคุยคือ
อ๋อใครเหรอ
อ่ะ
น้องยัง
ก็น้อง
น้องใคร
ก็น้องอยู่นี่อ่ะ
แล้วเป็นยังต้องมา
ก็เขาให้มาคุย
คุยหยังมึงคุยหยัง
คุยเล่น คุยเล่นซื้อ
มึงคุยหยัง
คุยเล่นซื้อ
มึงคุยหยัง
คุยเล่นซื้อเฮ็ดหยัง
คุยเล่นหยัง คุยเล่นหยัง
ก็คุยเล่นกับน้อง
แล้วทำไมต้องคุยมีเรื่องหยังมีธุระหยัง ฮะ
เอ๋อ
อายทำไม
อย่างนี้นะรู้เรื่องเลย
เอาก็กูถามมึงคุยธุระหยังกัน
เอาเขาก็ตอบเขาก็ตอบแล้วบอกว่ามาคุย ย่านน้องเหงาแล้วเขามา
แล้วทำไมมึงต้องย่านน้องเหงาทำไมมึงต้องย่านน้องเหงา แล้วทำไมต้องย่านน้องเหงา
ก็เห็นน้องอยู่คนเดียวก็เลยมาซื้อเขาก็ฮ้อนด้วยเขาก็เลยเข้ามาห้องแอร์ทำไม
เอา ห้องคอมกับมีแอร์
มันบ่เปิดห้องนี้เปิด
มึงอยากกวนตีน
เอาอีหลีจริงจัง
มึงอยากกวนตีน
เอาดิ
ห้องคอมกับมีแอร์
เนาะอันนี้เรา
มึงออกไปเลย
ออกไป
ออกไปห้องคอม ออกไป
เออ
ออกไป ออกไป
เดี๋ยวออกให้ก็ได้
ไม่ต้อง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 
ออกไป ออกไป
เอาเธอ
อีหยัง
เกินไปนะ
บ่เกิน
อยู่ต่อหน้า
เอากูเฮ็ดเลยมากกว่านี้อีกมึง
จะ
เป็นหยัง มึงเป็นหยัง ออกไป ห้องคอมกับมีแอร์
บัว เออเออ
เฮ้ยพี่
เออ
เฮ้ย
เกินเหรอ
อีหยัง
ไอ้น้องไอ้ไงเธอ
อายทำไม
พี่ออกมาก่อนเลย
เออ
โอเค
มึงออกไปก่อนเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อน
ออกไปทำไมไม่ต้องออกก็ได้
ไม่เป็นไรออกไปออกไปเลย
ไม่เป็นไร
เธอ
เอ้า
ก็มาคุยกับน้องซื้อ
ก็แค่บอกให้ไปห้องคอมมันมีแอร์อยู่
น่ะ น่ะ
มึงเป็นหยัง
บ่ไหวนะเขาอีกแล้วนะบ่ไหวนะเขาบ่ไหวนะ
จริงยังพี่
ไว้หนาบ่มึงไว้หนาบ่
เกิดไปหน้ากูสวนขึ้นนะ
เอาแม่เอาแม่
ผมบ่ได้ยินอย่างนี้
โอ้โหใจเย็นพี่ใจเย็น
ไม่เกินว่ะไอ้นี่น่ะ
ทำไม
ไม่แต่พี่มันมานี่มันไม่ถูกไงพี่แล้ว
ไม่เกินไหน เออใช่เออ
มีอะไรกันมีอะไรกันอะ
พี่ไม่สมควรทำอย่างเงี้ย
ไม่พี่
ใช่
มันร้อนไงพี่เทพเข้ามา
ไม่โอ้โหห้องแอร์มีทุกห้อง
ห้องคอมก็มี ใช่
แอร์มีทุกห้อง
ใช่
พี่เลือกเลยพี่จะนั่งตรงไหน
ใช่
อ๋อบอกพี่แล้ว
เห็นไหม
เอา
น้องยังรู้จักอ่ะ
เขาเอิ้น
แต่มึงมีสมองนี่สมองนี่มึงคิดบ่ได้
น้องเอิ้นเขามาถามมาจากไหนซื้อ
เหรอ
เขาเลยมา
น้องบอกว่าให้มานั่งนี่ค่ะพี่
ใช่ แม่น
เรียกน้องมาดิ
ไม่ต้องเรียกมาเรียกมาทำไม
เอามึงบอก
เออ
น้องบอกน้องบอกมึงบอกว่าน้องบอก ไม่
เกินไปว่ะแจนะ
บอกเกิน กูเห็นได้มากกว่านี้อีก
กับน้องคนนั้นเอิ้นเขามา
น้องไหน
แล้วเรียกเขามาดิ
เรียกน้องมาดิ
พี่
ใช่ไหม
เขาบอกว่าเขาเรียกพี่จริงไหม
ไม่จริง
นั่น
อ๋อ
มึงก็บอกว่าน้องเขาบอก
เอาบอกจริงๆ
เขาเข้ามาหาเลยใช่ไหม
อืมก็เขานอนเล่นโทรศัพท์อยู่อ่ะ
นั่น
เออ ใจเย็นพี่
มึงก็แบบหนึ่งสี่มึงก็แบบ
เอออย่า
หนึ่งสี่
เดี๋ยวแกล้ง กันเสื้อ
โอ้โห
แกล้ง เดี๋ยวแกล้ง
ไอ้ดุยไปเคลียร์ดิดุยบอกเขาดิ
คิวแกล้งคิวแกล้งคิวแกล้ง
อุ้ย
ถือ
มันตลกว่ะ
คลิปแกงนี่ถามน้องเบิ้งถามหมูเบิ้งเตรียมกัน
ถ่ายคลิปแกล้งเนี่ย กล้องเลยเนี่ย
แต่ว่าผมพูดอันนั้นคือความจริงเขาอยากจะชอบจริง
บอก คลิปแกงคลิป กล้องคลิปแกงกันซื้อเนี่ย
เนี่ยไป
ไปกล้องมาบูกล้องไว้หน่อย
น้ำยาน้ำกู
แกล้ง เอาเขาแกล้งกันซื้อ
แล้วมันสมควรแกล้งวะล่ะให้กูแกล้งขึ้นบ่ล่ะ
เอาไว้แล้วผมนอนหน่วยเองเอาไหม
เออ
สนุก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 เออคลิป
ให้กูแกล้งขึ้นบ่ บัว
เดี๋ยวกูนอนหน่วย
โทรเรียกอีก10 คน
โอเคโอเค
นี่ไม่อยากกู
มาโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนก็ขอบคุณน้องนุ่นด้วยนะครับอะไร
โอ้ย ขี้ใหญ่อย่างมึงเพจอย่างกู
อย่างเขายึดอย่าง
โอ้ คิดเธออะไรเงี้ย
ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย
นี่ปิด